สถานสายฟ้ากลับมาหาคนรักของเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ฟังเรื่องราวอันน่าสนใจมากมายหลายอย่างนับตั้งแต่ตาอั๋นถูกซ้อมกำนันอุ่นลาออกจากกำนันพลอยพาในร้อยตำรวจโทภาสกรไปสืบสวนเรื่องผงที่โพเงินและผู้บังคับกองถูกย้ายไปอยู่ภาคอีสาน เมื่อฟังเรื่องราวยืดยาวจบแล้วเขาก็บอกหล่อนถึงความตั้งใจของเขาว่า ทุกอย่างมันรัดตัวมากแล้วการที่กำนันอุ่นลาออกคราวนี้มีเบื้องหลังซ่อนอยู่สองอย่างสาเหตุคือตัวแกเข้าไปพัวพันกับเหตุร้ายมากขึ้นและเป็นกำนันก็ทำอะไรไม่ถนัดเป็นต้นว่าจะจับพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นลาออกเมื่อลาออกทีนี้แกอาจอาละวาดได้เต็มที่อย่างหนึ่งอีกอย่างแกอาจหลบไปเสียไหนตอนไหนเราหาความสุขไปตามเรื่องสักพักแล้วก็กลับมาคงร้ายหนักขึ้นไปอีกคนขนาดนี้เมาอำนาจที่อยู่ในมือมานานแล้วไม่มีวันยอมสละอะไรง่ายๆหรอกพี่ตัดสินใจแล้วสถานสายฟ้าตัวปลอมจะจบฉากเสียที แปลว่างานพี่เสร็จแล้วแปลว่าพี่จะกลับกรุงเทพเหรอคะแสงจันทร์หน้าซีดเผือดเหมือนกระดาษเมื่อเขาวางมือบนไหล่หล่อนแล้วดึงร่างนั้นมาแนบสนิทกับทรวงอก พี่เบื่อการหลบซ่อนนับตั้งแต่แสงจันทร์ถูกลอบยิงต่อไปนี้ระยะเวลาการนองเลือดใกล้เข้ามากฎหมายกำลังบีบเราร้ายเข้าไปทุกด้านพี่จะกลับกลายเป็นตัวพี่เองในนามพี่เองความมัวหมองของสถานสายฟ้าตัวจริงหมดไปเพราะเจ้าหน้าที่ได้หลักฐานสิ้นแล้วว่าสถานสายฟ้าไม่ได้เป็นไอ้เสือที่ปล้นฆ่าในทองมากตายตำรวจบ้านสมิงไม่มีโอกาสแกล้งจับผิดแต่ถ้าพลั้งเผลอให้มันจับได้ในรูปทรงตัวปลอมมันเล่นงานพี่ตายแน่ข้อหามันก็สมบูรณ์มันจะกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบจริงไหมเพราะมันจะปักปำได้เต็มที่พี่เหมือนสถานมากใครเห็นก็ต้องจำผิดค่ะหล่อนค่อยเข้าใจขึ้นบ้างแล้วหนูใจหายนึกว่า พี่จะกลับกรุงเทพแล้วแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่โดยพี่ทำให้พี่สถานบริสุทธิ์แล้วก็พอเปล่างานเสร็จแค่ครึ่งเดียวการกลับมาเป็นสิงหราชสรเดชจะทำงานสนุกขึ้นเปิดเผยและผจญกันได้อย่างเต็มที่แล้วพี่จะมาอยู่โรงสีไหมคะหนูจะยกบ้านหลังที่หนูอยู่ให้พี่มีอยู่สองทางเดี๋ยวพี่คิดก่อนถ้าไม่อยู่ที่นี่อาจขอไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่แสงจันทร์ปลูกไว้ที่นั่นจะได้เป็นกับดักโดยเอาตัวพี่เป็นเหยื่อให้เสือร้ายเหล่านั้นเข้าหาแล้วเรื่องอาจเร็วเข้า หลังจากนั้นเขาไม่อาจรอช้าได้อีกแล้วเช้ามืดก็ออกเดินทางกลับไปจังหวัดแล้วจับรถไฟเข้ากรุงเทพพอถึงกรุงเทพก็โทรเลขไปบ้านสมิงใช้นามว่าสิงหราชภายใต้ข้อความอันเกือบจะยืดยาวว่า ผมจะเดินทางไปบ้านสมิงในวันสองวันนี้เพื่อจัดแจงเรื่องที่ได้ตกลงไว้กับสถานพี่ชายของคุณลงชื่อ สิงหราชสรเดช สิงหราชกับแสงจันทร์ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเรื่องโทรเลขว่าหล่อนจะใช้โทรเลขของเขาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับหล่อนดูเป็นการพิสูจน์ว่าเพื่อนของพี่ชายจะลงมาทำธุระอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพี่ชายแล้วก็หลอกผู้กำกับการตำรวจอีกทีหนึ่งให้คลายความสงสัยใดๆที่อาจเกิดขึ้นในต่อไป ภาสกรเดินทางกลับจากโพเงินมาหาหล่อนเพื่อแจ้งให้ทราบว่าเขาได้รับความร่วมมือจากท่านสมภารนายคงและนายเฉลียวเป็นอย่างดีเขาไม่ได้ยืนยันว่าใครเป็นตัวการสั่งยิงแสงจันทร์หรือยิงใครกันแน่เพราะไม่ไว้วางใจในฤทธิเดชของแสงจันทร์ซึ่งอาจมีการตอบโต้กันทันทีทันควันแบบชีวิตต่อชีวิตเลือดล้างเลือดแล้วเขาก็เดินทางเข้าจังหวัดรายงานผู้บังคับบัญชาทราบโดยด่วนถึงผลการสืบสวนของเขากระนั้นยังไม่มีใครปักใจแน่นอนว่าบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังการยิงแสงจันทร์ที่เรียกว่าตัวการอันแท้จริงนั้นเป็นสมานหรือเฒ่าแก่อุ่น เร่งหาหลักฐานให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ผู้กำกับการสั่งตาอุ่นลาออกจากกำนันแล้วเรายังไม่รู้ว่าเสือเฒ่าตัวนี้จะมีแผนการอะไรต่อไปคุณกลับไปบ้านสมิงดำเนินการเท่าที่เห็นควรต้องการใครไปช่วยอีกสักคนสองคนไหม ผมต้องการสิบโทแสวงคนเดียวครับเคยทำงานด้วยกันหลายครั้งค่อยรู้ใจและทันใจกันหน่อย ในสิบตำรวจโทที่เขากล่าวนามมาแล้วนั้นไม่ใช่ตำรวจที่เคยไปบ้านสมิงรูปร่างแกใหญ่ล่ำสันผิวดำเกรียมฉลาดอย่างหาตัวจับยากเคยร่วมงานกับภาสกรมาหลายครั้งเขาจึงได้รับคำสั่งด่วนให้ร่วมมือกับนายร้อยตำรวจโทผู้นี้ ภาสกรค้างที่จังหวัดคืนหนึ่งพอรุ่งขึ้นก็เดินทางกลับบ้านสมิงตอนบ่ายพอตกเย็นสิบตำรวจโทแสวงก็ติดตามมาแล้วไปพบภาสกรที่บ้านแสงจันทร์ เขามาในชุดนอกเครื่องแบบเขาจึงกลายเป็นชายแปลกหน้าสำหรับคนบ้านสมิงไปอีกคนหนึ่งที่ทำให้คนในตลาดพากันมองเป็นตาเดียวกันหมดโดยรูปร่างหน้าตาเขาช่างเหี้ยมเกรียมเหลือเกินและท่าทางก็ไม่มีแววตำรวจเลยข้อนี้แหละทำให้นายสิบตำรวจผู้นี้ทำงานสำเร็จมาหลายคดีแล้ว วันนั้นเป็นวันที่สิงหราชโทรเลขมาถึงแสงจันทร์เมื่อภาสกรกลับมาบ้านสมิงแวะไปหาหล่อนเพื่อเจรจาขอฝากแสวงไว้ที่โรงสีเป็นการชั่วคราวหล่อนก็ส่งโทรเลขสิงหราชให้เขาดูทันทีพร้อมกับแนะนำว่า คุณสิงหราชเป็นเพื่อนพี่ชายดิฉันค่ะแกเป็นเจ้าของไนท์คลับและภัตตาคารที่กรุงเทพพี่ชายดิฉันได้รับความเอื้อเฟื้อจากแกดังที่ดิฉันเคยเรียนผู้กำกับทราบแล้วนี่ยังไม่ได้บอกว่าจะมาถึงเมื่อไหร่คุณคงได้รู้อะไรเกี่ยวกับพี่ชายดิฉันอีกมากดีครับผมเองก็อยากพบเหมือนกันเขาพูดด้วยหางเสียงประหลาดมันเป็นความประหลาดที่มาจากความเป็นหนุ่มของนายร้อยตำรวจโทผู้ยังโสดกับความงามของลูกสาวแห่งสกุลสายฟ้าซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าหากจะเทียบกับแม่ม่ายสาวชาวชนบทโพเงินแสงจันทร์คนนี้ก็ยังนำหน้าในทุกทางจิตใจเขาย่อมไขว้เขวอยู่เสมอ แสงจันทร์ฉลาดและรู้อะไรดีพอตัวก็แกล้งทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่สงสัยอะไรเสียเลยเพราะฉะนั้นท่ามกลางเหตุการณ์ร้ายแรงทั้งหลายเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังออกโรงเต็มที่หล่อนไม่อยากให้ใครได้รับความสะเทือนใจ นับตั้งแต่กำนันอุ่นซึ่งเดี๋ยวนี้ฐานะกำนันของเขากลายเป็นอดีตไปแล้วแต่ยังครองความเป็นเฒ่าแก่ซึ่งคนส่วนมากก็เรียกเขาว่ากำนันกลับมาจากอำเภอก็ยังได้รับการต้อนรับแขกทั้งกลางวันกลางคืนล้วนแล้วแต่เป็นพวกเขาหรือไม่ก็แกล้งเป็นพวกเขาต่างมาสอบถามแสดงความเสียใจในการที่เขาถูกกล่าวหาต่างๆนานา โดยทุกคนที่เหยียบเข้ามาในบ้านเป็นต้องแสดงให้เฒ่าแก่อุ่นเห็นประจักษ์ชัดว่าเขาไม่เชื่อเพราะคนอย่างเฒ่าแก่อุ่นนั้นเป็นคนดีเหลือเกินน่าเคารพบูชาเสียเหลือเกินนั่นเป็นเพราะว่าเขาจะเป็นกำนันหรือไม่เป็นเขาก็ยังเป็นเสือร้ายอยู่นั่นเองใครๆไม่อยากจะให้เฒ่าแก่อุ่นตราหน้าว่าพอออกจากกำนันแล้วก็หายหน้าเสื่อมความเคารพนับถือทันตาเห็น นายก้อนเป็นคนที่มีความหมายมากกว่าคนอื่นหมดเพราะมีเรื่องมาบอกว่าบัดนี้เขามีคนมือดีสองคนหลบคดีมาจากทางใต้หากเฒ่าแก่อุ่นต้องการใช้คนแปลกหน้าทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เข้าขั้นร้ายถึงเลือดถึงชีวิตกันแล้วเสือร้ายของเขาทั้งสองรับรองว่าทำได้ดีและไม่เป็นคนพูดมากด้วยแต่ถ้าไม่ต้องการเขาจะให้มันไปอยู่ที่อื่นเพราะเขาไม่มีเรื่องใช้สอยอะไรเฒ่าแก่อุ่นสั่งระงับแต่ไม่ใช่ให้ไปเสียจากบ้านสมิง ฉันอาจต้องใช้สองคนนั่นกักตัวมันไว้เงียบๆก่อนอีก 2-3 วันรู้กันตำรวจจากจังหวัดกำลังเกะกะไปหมดไอ้หนุ่มคนที่ยิงไอ้ผงมือร้ายกาจมากเห็นหน้ามันอย่าเข้าใจว่าโง่หรือหน้าตาหล่อแล้วไม่มีพิษนะ ครั้นแล้วเฒ่าแก่อุ่นก็สาดความรู้สึกของเขาให้กับคนทั้งปวงเพื่อเขาเหล่านั้นจะได้เอาไประบายที่ตลาดให้หนาหูยิ่งขึ้นว่าเรามันแก่และเชื่องช้าแม้เขี้ยวเล็บยังมีอยู่ก็ตามเรื่องอะไรมันตกที่เราคนเดียวจับคนร้ายไม่ได้เขาก็หาว่าคนร้ายเป็นคนของเราเราถึงไม่จับเราทำงานมานานใจดีต่อคนมานานแล้วบุกเลือดบุกชีวิตมามากความดีเหล่านั้นเงียบสูญไปหมดแต่อะไรไม่ดีเขานิดเดียวบาปตกถึงเราเป็นการดีแล้วฉันแก่แล้วใครก็เห็นฉันควรจะดื่มควรจะกินควรจะอยู่กับเมียน้อยหมกหัวอยู่ในบ้านเลี้ยงนกเขาเล่นต้นไม้ใครไม่เห็นหรอกแล้วมันเป็นความสุขส่วนใครจะฆ่ากันปล้นกันเอาเข้าไปฉันไม่รับรู้ทั้งนั้นใครมาขอร้องอะไรฉันไม่ได้ต่อไปฉันจะไปเที่ยวกรุงเทพไปไหนต่อไหนให้มันสบายเสียทีไม่ได้นั่งรถเก๋งราคาแสนแสนกับเขาบ้างเลยมัวแต่หมกเป็นกำนันในป่าในดงเอาละจะไปหารถเก๋งอย่างนั้นขี่กับเขาบ้างแล้ว ใครๆพากันร้องขอเขาขอให้เขาอยู่เพราะเมื่อเขาจากไปมันก็ไม่ผิดอะไรกับทิ้งความว้าเหว่ไว้บ้านสมิงทิ้งความรักความอาลัยไว้ให้พวกบ้านสมิง มันจริงอย่างเขาคาดไว้ทุกอย่างเขาพูดประเดี๋ยวเดียวถ้อยคำเขาก็รู้แพร่ไปทั่วตลาด กำนันอุ่นเสียท่าลูกสาวสายฟ้าแล้วเด็กคนนั้นเป็นผู้หญิงก็จริงแต่สู้กำนันอุ่นด้วยสมองสามารถเอาตำรวจมาเป็นพวกด้วยเว้ยแล้วตำรวจยังให้การคุ้มครองนะหากมีอะไรเกิดขึ้นตัวก็ไม่ได้เป็นกำนันจะเอาอะไรสู้เสียหายคราวนี้นะขายหน้าเหลือเกินเฒ่าแก่อุ่นกูชะตาตกเสียแล้วแสงจันทร์สายฟ้ากำลังรุ่งโรจน์เลยทีเดียว สมุนชั้นลูกจอกพากันลวนเลเมื่อทราบจากข่าวของคนอื่นว่าเถ้าแก่อุ่นถอดเขี้ยวแต่พวกตนก็เป็นสมุนปลายแถวจะเข้าไปถามก็เข้าไม่ถึงความปั่นป่วนรวนเลดังกล่าวจึงทำให้ชุลมุนสับสนหารือกันเป็นกลุ่มๆข่าวที่พวกสายฟ้าเที่ยวพูดกันในตลาดก็คือข้อหาที่ว่าสถานสายฟ้าปล้นนายทองมากและฆ่านายทองมากพ่อนายสมานตายไม่เป็นความจริงเสียแล้วพยานยืนยัน2คนหายไปคือเอื้อยกับสนั่นแต่ยังอยู่2คนคือสมานกับยิ้มซึ่งกำลังหนาวหนาวร้อนร้อนพอทราบมาแล้วเหมือนกันว่าแสงจันทร์สายฟ้ามีหลักฐานยืนยันกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างว่าสถานสายฟ้าถูกจำคุกคนที่ปล้นไม่ใช่สถานแน่นอน นั่นพยานเท็จทั้งนั้นเท็จจริงๆ ตลาดทั้งตลาดเต็มไปด้วยข่าวสับสนอลหม่านบางก็ว่าบรรดาพยานดังกล่าวจะถูกเรียกไปสอบใหม่ ทีนี้ละมึงเอ้ยเข้าคุกกันเป็นแถว สำหรับเถ้าแก่อุ่นกลับสบายใจที่เอื้อยได้หนีไปเสียจากบ้านและไม่เดือดร้อนอะไรถึงตัวเพราะเป็นเรื่องที่อาจเปลี่ยนแปลงได้หรือลูกสาวจะเคราะห์ร้ายที่ไหนจะกล้าสัตว์พอคงยอมรับเอาความเดือดร้อนไว้แต่ผู้เดียวประยงคาบเรื่องนี้ไปบอกสมานความเร่าร้อนคราวนี้ทำให้เขาอยู่โพเงินไม่ได้ต้องเพ่นเข้าจังหวัดหารือทนายความที่ชอบพอกันจากนั้นก็พาความวุ่นวายใจที่น้อยกว่าทีแรกกลับมาโพเงินเพราะได้ทางหนีทีไล่จากทนายความมาตามสมควร แต่พอมาถึงบ้านเขาก็ตั้งต้นพบความวุ่นวายใจใหม่อีกเมียของผงเป็นต้นเหตุความรำคาญเพราะนายเขียมที่ได้รับความยุ่งยากเป็นคนแรกมาเล่าให้ฟัง อีแจมชักจะยุ่งแล้วคุณสมานทำไมเขาตกใจมันยุ่งเรื่องอะไร มันมาหาผมมาขอเงินทำศพไอ้ผงแล้วมันเรื่องอะไรมาขอเงินจากแกเขียมทีแรกผมก็ตวาดเอาแต่มันก็พูดอะไรที่ทำให้สะเทือนเย็นหลังวาบเหมือนกันมันเล่าว่าตำรวจบ้านสมิงเอามันไปสอบปากคำมันว่าตำรวจเขาถามว่ามันรู้เรื่องผัวมันยิงแสงจันทร์หรือเปล่ามันอยู่กับผัวมันเมื่อไหร่ไอ้ผงออกจากบ้านเมื่อไหร่มีใครมาหาไอ้ผงบ้างแล้วมันรู้อะไรเหรอมันรู้อะไรอยู่บ้างรู้พอที่ตำรวจต้องสงสัยเราเต็มตัวได้แต่มันไม่ได้บอกอะไรตำรวจเลยครับแล้วมันก็เล่าว่าก่อนไอ้ผงไปบ้านสมิงกลับไปที่บ้านบอกกับมันว่าจะให้สร้อยคอทองคำหนัก2 บาทและตอนที่ผมไปรับไอ้ผงที่บ้านมันก็เห็นชิบหายแล้วมันเล่าซื่อๆครับไม่ได้สงสัยอะไรเราหรอกแต่ไอ้เล่าซื่อๆนี่แหละหากตำรวจรู้เข้านะมีทางถูกมัดแน่ไหนพูดให้จบมันว่ายังไงแน่ มันว่าไอ้ผงเอาเงินให้มัน900ตอนที่กลับบ้านเฮ้ยนั่นมันเงินพันที่ฉันให้มันไปนี่นาใช่ครับมันบอกตรงหมดมันได้900ไอ้ผัวเอาไป100 บาทมันเห็นไอ้ผงเอาปืนออกมาตรวจดูนับกระสุนอะไรไม่ร้ายเท่าอีตอนผมไปรับไอ้ผงโดยเอาจี๊ปคุณไปนั่นแหละประยงเป็นคนขับอีตอนนี้มันก็เห็นมันบอกหมดเลยล่ะครับมันบอกหมดชิบหายแล้วผมจะยุ่งกว่าคุณสมานนะประยงจะพลอยบรรลัยไปด้วยดีไม่ดีโดนข้อหาสมรู้ร่วมคิดถ้าเป็นตำรวจเหมือนแต่ก่อนมันก็ไม่เป็นไรสิครับแต่นี่ตำรวจเปลี่ยนเจ้านายใหม่แล้วมาจากจังหวัดไม่รู้ใครเป็นใครอีนี่มาขอเงินผมมันว่าเงิน900ที่ได้จากผัวเอาไปจ้างสัปเหร่อซื้อโลงหมดแล้วคุณสมานคิดดูให้ดีร้อยวันพันปีผมไม่เคยทักทายปลาใสอะไรกับมัน จู่ๆมันมาขอเอาอย่างนี้มันคงนึกอะไรของมาสักอย่าง เข้ม ตอนนี้เห็นที่ต้องให้มันไปเราไว้ใจมันก่อนความจริงฉันให้เมียของฉันชวนมันมาอยู่บ้านแกล้งทำเป็นไว้ใจมันแต่มันไม่มาเอามาก็เดือดร้อนหรือเปล่าคุณสมานเขาจะได้รู้กันทั่วว่าไอ้ผงตายเอาเมียมันมาเลี้ยงไอ้ผัวมันก็เป็นคนคุณนะสิคุณจึงได้ส่งเสียเลี้ยงดูเมียมัน เออเว้ย จริงสินะมันมีใครดีกว่าแกจัดแจงเอามันเป็นเมียซะก่อนเราให้เงินทองมันเลยถ้างั้น เมียผมได้เล่นงานผมตายคุณสมานชิบหายกันใหญ่ทำไมต้องไปออกลูกนั้นลายนั้นรู้อะไรต่อมีอะไรเกี่ยวกับโรงเลื่อยนะผมแทบกระอักเลือดอยู่แล้วเอางี้ปิดปากมันหาลมให้แม่งอยู่เขาร้องออกมาคุณสมานถ้าพลาดอะไรมันจะไม่ดีขึ้นเลยนะผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอีนางคนนี้มันก็ยังสาวหน้าตาเข้าทีประโยงเรานั่นแหละไม่มีลูกมีเมียถึงมีก็ไม่เป็นการสารจริงจังให้ประโยงจัดการดีกว่าพอเรื่องอะไรมันเงียบแล้วจะจัดการยังไงก็ว่ากันอีกทีการทำให้มันหลงไม่ยากนี่ครับประโยงไปถึงนายสิบรูปร่างก็ไม่เหมือนไอ้ผง งั้นให้ใครไปตามประโยงมาทีเอารถไปรับมาเลย วันนั้นชายทั้งสองเต็มไปด้วยความอลหม่านพุ่งพล่านข่าวจากบ้านสมิงไม่มีอะไรเป็นมงคลเลยสำรายเมื่อรถกลับมาก็มีคำตอบจากประโยงว่ามาไม่ได้ที่สถานีกำลังวุ่นวายกันแต่จะพยายามมาให้ได้ในคืนวันนี้โดยจะเอาจักรยานมาเอง ในตอนดึกประโยงมาจริงๆพอมาถึงก็ได้ข่าวมันเป็นข่าวที่ทำให้เขาเกือบช็อกตายทันทีนั้นเลือดบ้าทำให้เขาตัดสินใจเด็ดขาดเปล่งเสียงออกมาว่า เข็มจัดการหาคนยิงมันทิ้งเสียเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ดีกว่ามันเปิดปากตูมเดียวบรรลัยทันทีบรรลัยกันหมดจริงๆเฮ้ยอย่าเพิ่งสมานร้องเรานึกกันไว้แล้วเหมือนกันประโยงขืนทำอะไรเวลานี้เราก็ไปกันใหญ่เหมือนกันแล้วเรายังไม่รู้ด้วยเรื่องที่มันรู้มันเห็นมันเอาไปเล่าให้ใครฟังหรือเปล่าช่วยมันดันเสือกไปเล่าให้ใครฟังแล้วเป็นคนไม่ถูกกับเราเป็นอะไรไปตอนนี้ไม่มีทางรอดเด็ด ประยงจึงยับยั้งความหุนหันพลันแล่นลงไปได้บ้างแต่กระนั้นเขายังบ่นพึมอย่างคนที่รู้อะไรดีกว่าคนอื่นว่า มันต้องมีหลักฐานมันต้องมีหลักฐานเรื่องมาจับกันสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นไปไม่ได้หรอก เอาอย่างนี้ดีกว่าประยงมัดตัวมัดหัวใจมันให้แน่ซะก่อนแล้วทีหลังจะทำยังไงมันจะง่ายกว่านั้นทั้งเราจะได้มีเวลาโอ้ลมถามมันดูไอ้เรื่องที่มันรู้มันเห็นมันไปขยายให้ใครฟังหรือเปล่า ประยงต้องจากบ้านสมิงมาด้วยความเร่าร้อนพอทราบจากคนที่ไปตามว่าสมานมีเรื่องด่วนเขาก็มีความไม่สบายใจเหมือนคนทั้งหลายก็ต้องนึกอะไรในทางร้ายไว้ก่อนเสมอเมื่อมาถึงและตั้งใจจะรีบกลับก่อนสว่างก็ล้มเหลวพอสว่างเขาจัดแจงล้างหน้าแต่งตัวพอเรียบร้อยสมานส่งเงินให้800 บาทพร้อมสั่งเสีย จงหาวิธีให้เงินมันให้ฉลาดที่สุดอย่าให้มันคิดว่าเป็นเบี้ยบนหรือกำลังปิดปากมันเราทิ้งความเจ้าชู้ความสนใจให้มันเสียหน่อยจะไม่อยากแนะอะไรมากเรื่องอย่างนี้ยงก็เก่งเอาการอยู่แล้ว ประยงเกี่ยงเอาเงินสำหรับส่วนตัวเขาอีก500 บาทซึ่งสมานก็ไม่ขัดใจเขาก็เลยมอบจำนวนที่ต้องการให้แล้วประยงก็ขี่จักรยานไปหาแจม บ้านเมียไม้เสือผงซึ่งเป็นผีไปแล้วอยู่ในสวนกล้วยห่างตาผู้คนไม่มีอาณาเขตเป็นพื้นดินรกร้างว่างเปล่าเจ้าของไม่ดูแลนอกจากปลูกกล้วยทิ้งก็ปล่อยไปตามยถากรรม ตัวบ้านชั้นบนมีเพียงห้องเดียวฝาเก่าๆบางแห่งผุบันไดก็เป็นบันไดพาดมีเฉลียงซึ่งปูด้วยไม้กระดานตอกตะปูใต้ถุนเป็นดินใช้เป็นที่หุงหาอาหารรอบตัวบ้านมีมะเขือพริกโหระพาและผักชีใบพายเกะกะไปหมดบ้านที่เรียกได้ว่าเอาหัวมุดเข้าไปนอนอย่างแท้จริงทีเดียว แต่แจ่มก็อยู่ได้และอยู่มานานโดยที่ไปไหนไม่ได้ความซื่อตรงจงรักเกิดขึ้นด้วยความกลัวตายมากกว่าอื่นใดชายที่ขึ้นชื่อว่าผัวหล่อนไม่ต้องการอื่นใดจากหล่อนมากกว่าเขาจะเป็นฝ่ายรักหล่อนและตั้งกฎไว้ว่าหากหนีหรือแอบไปมีชู้ตายหล่อนกับเขาจึงอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่นตราบจนกระทั่งตายจากกันด้วยประการฉนี้ ความตายของผงทำให้หล่อนร้องไห้ออกมาได้นั้นเป็นเพราะว่าก่อนตายเขาให้เงินหล่อนไว้ก้อนหนึ่งและทำท่าว่าจะให้อีกผงจึงกล้าพูดว่าเขาจะให้สร้อยคอทองคำเส้นหนึ่งทองหนักถึง2 บาทการที่คนเราจะมีเงินซื้อทองให้เมียหนัก2 บาทย่อมแปลว่าเขาต้องได้มากกว่านั้นและมันคงทำให้หล่อนสบายขึ้น แจ่มก็เหมือนผู้หญิงทั้งหลายที่อยากมีเสื้อผ้าสวยๆเท่าที่พอใจและพอจะหาได้อยากมีแก้วแหวนเงินทองวูบวูบวาบวาบสวมใส่ไว้อวดคนเพื่อแก้หน้าว่ามีผัวทั้งทีนอกจากรูปร่างหน้าตายังกระยักมารสมบัติสักชิ้นเดียวก็ไม่มีที่จะอยู่อาศัยก็ต้องให้อาศัยคนอื่นเพราะกลัวฤทธิเดชแต่เขาก็ตายไปแล้วซ้ำเงิน900 บาทที่ได้มายังต้องเจียดไปซื้อหีบจ้างสัปเหร่อฝังแจ่มคงเสียใจด้วยเรื่องนี้มากกว่าเรื่องอื่นและต่อมาก็ออกแช่มชื่นที่เห็นว่าชีวิตม่ายของตนไม่หมดหวังเสียทีเดียวคุณเฉลียวเจ้านายเก่ายังเอ็นดูรับเอาไปเลี้ยงเหมือนอย่างเดิมคงพอเอาตัวรอดไปจนกว่าจะหาผัวใหม่ได้ซึ่งหล่อนก็แน่ใจว่ายังมีดีอยู่เพราะตนไม่ใช่ขี้ริ้วแม้จะแหลกเหลวชอกช้ำไปบ้างแต่ไม่ถึงกับเละอย่างยับเยิน วันนั้นหล่อนตื่นแต่เช้าตามเคยติดเตาหุงข้าวแล้วออกมาเก็บผักกินได้นานาชนิดหลังบ้านพร้อมกับคิดไปพลางว่าสักวันหนึ่งในไม่ช้านี้จะได้กลับไปอยู่ที่มีสุขมีอาหารการกินสมบูรณ์และเงินที่ขอจากนายเขียมโดยขอส่งเดชไปนั้นหากได้มาจะเอาไปซื้อทองสวมใส่เมื่อเข้าไปอยู่กับนายสาวคนเดิมแล้ว หล่อนมองเห็นชายคนหนึ่งขี่จักรยานเลี้ยวเข้ามาก็ชะเง้อมองแล้วก็ถึงกับงงและเซ่อโดยไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าเขาผู้นั้นจะเป็นนายสิบตำรวจตรีประยงผู้กล้าหาญชาญชัยรูปร่างหล่อเหลาอย่างไอ้ผงทาบไม่ติดตั้งแต่หัวจรดเท้าเขายิ้มเข้ามาหาหล่อนพร้อมทักด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเป็นกันเองราวกับรู้จักสนิทสนมกันมาสัก100 ปี ตื่นแต่เช้าเถอะนะแม่ดวงจันทร์เขาว่าเขาให้นั่นหล่อนพนมมือไหว้อย่างคนได้รับการอบรมมาแล้วหมู่ไปไหนมาคะ มาตามคนร้ายเขาเบ่งคนร้ายที่ไหนอีกคะมันตายไปแล้วนั่นมันเรื่องของคนอื่นฉันไม่รู้หล่อนเกือบถามแต่ยังคล้ำเกรงและคิดว่าคงเป็นเรื่องไม่มีใครอยากพูดอยากบอกได้ตัวไหมคะยังไม่ได้เลยผ่านมาคิดถึงเลยแวะมาเยี่ยมขอบใจค่ะฉันแย่เหลือเกินเขาเหลียวมองซ้ายขวารอบกระท่อมหล่อนพลางถอนใจใหญ่เหมือนเกิดความสงสารและเวทนานี่แจ่มอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะค่ะคนเดียวยังไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยแจ่มพยายามเรียกร้องความสงสาร สงสารเหลือเกินเขาทำตาละห้อยเมื่อประสานตากับแจ่มไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่าหลังบ้านสิคะแล้วหล่อนก็นำเข้าไปทางด้านหลังของบ้านซึ่งมีรั้วถั่วพลูบวบหนาทึบเป็นฉากกำบังสายตาคนที่อาจผ่านมาทางหน้าบ้านแล้วก็นั่งลงบนขอนไม้ขอนเดียวกันหล่อนนั่งตัวตรงความคิดกำลังกระเจิงจับต้นชนปลายไม่ถูก ความจริงไอ้ผงตายไปก็ดีแล้วฉันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะมันทำให้ผู้หญิงสาวที่น่ารักน่าเอ็นดูคนหนึ่งหลุดจากขุมนรกได้ฉันมองไม่เห็นเลยว่าแจ่มจะมีความสุขได้ยังไงกันรูปร่างหน้าตาการพูดการจาไม่ไหวทั้งนั้นเลยฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะหมู่ผ้านุ่งผ้าห่มก็เกือบจะไม่มีก็ว่าได้เดี๋ยวนี้ดูท่าจะลำบากใหญ่ฉันเตือนมันแล้วอย่าพยายามหันเข้าหาทางชั่วให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานร่างกายหรือก็แข็งแรงแต่มันก็ไม่เชื่อป่วยการพูดเรื่องนั้นนี่แจ่มจริงๆนะฉันเห็นแจ่มหลายครั้งเราจับตาจับใจยังไงพี่กลจับตาจับใจจับยังไงคะร่อนสงสัยก็รูปร่างหน้าตายังสาวยังสวยเขียมยังว่าอย่างนั้นเหมือนกันแต่นี่นะเขียมเขามาหาแจ่มบ้างหรือเปล่าพบกันเมื่อวานนี้เองค่ะเอ๊ะเขามาพูดอะไรหรือเปล่าทำท่าทางตื่นเต้นนี่แจ่มเธอเป็นคนสวยนะรู้ตัวไว้ซะด้วยฉันออกไม่ค่อยชอบนักนะเขียมเขามีเมียแล้วนะอุ๊ยตายหล่อนร้องออกมาพร้อมกับรู้สึกหน้าร้อนวูบนึกว่าอะไรเรื่องอะไรเขาจะมาแลคนอย่างฉันคะเมียเขาสวยออกจะตายก็นั่นน่ะสิแล้วมันไม่ได้เป็นสวยกว่าแจมหรอกอย่าไปพูดอย่างนั้นแต่ยังไงเขาก็ได้เปรียบเพราะเขาอยู่ใกล้แจมไอ้ฉันมันอยู่ไกลไปมาลำบากที่มานี่ก็เพราะคิดถึงและเป็นห่วงอย่างว่านี่แหละแจมอย่าคิดอะไรเลยและเรื่องเสียใจอะไรก็ให้มันหมดเสียทีเถอะอ๋อฉันไม่ได้เสียใจอะไรหรอกค่ะเวลานี้เป็นห่วงแต่เรื่องที่อยู่เท่านั้นอยู่ที่นี่ไปก่อนไม่ได้เหรออยู่แล้วเอาอะไรกินเข้าไปละคะหมู่หากแจมไม่รังเกียจแจมจะอยู่ได้อย่างพอสบายลงทุนค้าขายอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนความใยดีของฉันที่มีต่อแจมฉันคงไม่ยอมให้แจมอดหรอกนะเดี๋ยวคุณนายหมู่แหกอกฉันตายหล่อนโพงเท่านั้นประยงก็มองเห็นทางปลอดโปร่งฉันไม่มีคุณนายคนมีเมียจะเที่ยวไปโน่นไปนี่ได้เหรอไม่เชื่อถามใครดูก็ได้หรือจะไปดูด้วยตาตัวเองก็ได้ แจมมองประยงอย่างกล้าแล้วยิ้มนี่ประยงทำท่าลุกลนแล้วเอามือล้วงกระเป๋าเลิกหยิบใบละ100ออกมา2ใบเป็นการแสดงว่าเขามีเงินในกระเป๋าเพียง200 บาทเท่านั้นแล้วส่งให้แจม เอาไปก่อน แจมมองเงินนั้นอย่างพอใจแต่ยังไม่รับทันทีแซงทำเป็นถามทำไมคะเงินอะไรให้ยืมเหรอคะอย่าเลยค่ะแจมยังไม่มีปัญญาใช้หรอกค่ะ <laughs> เขาหัวเราะอย่างรู้ทันแกล้งเอามืออีกมือหนึ่งจับมือแจ่มแล้วยัดเงินลงในมือพร้อมอธิบาย เงินนี่ไม่ใช่เงินยืมเป็นเงินให้ให้ด้วยความเห็นใจฉันอยากให้มากกว่านี้แต่ไม่ได้เอาติดตัวมาค่ำนี้จะมาอีกทีจะเอามาให้อีกแจ่มต้องการซื้ออะไรที่บ้านสมิงไหมเล่าอยากได้ผ้าตัดเสื้อค่ะหล่อนเปิดเผยความต้องการโดยไม่ต้องกระดากันแล้วได้แต่ซื้อมาแล้วอย่าเพิ่งตัดเดี๋ยวคนมันจะนินทาเอาค่ะงั้นอย่าเพิ่งซื้อเลยค่ะเอาล่ะฉันต้องรีบไปก่อนเขาพูดอย่างเร่งร้อนเมื่อยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูแล้วแจ่มจะไปไหนเสียล่ะซื้อหมูหรือปลาดุกมาผัดพริกแล้วหาเหล้าให้ขวดได้ไหมได้ค่ะงั้นไปแล้วนะคนดีเขาจับคางหล่อนแจ่มเบือนหน้าหนีด้วยความอายแล้วเกิดความตื้นตันเมื่อได้ยินเขาว่าวันนี้ยังไงเสียต้องได้น้ำอบขวดหนึ่งเป็นแน่แท้ จากนั้นหล่อนก็นั่งฝันหวานอยู่คนเดียวมันเป็นความมหัศจรรย์ยิ่งกว่าความฝันเสียอีกหล่อนคิดจู่ๆผู้ชายคนนี้ก็โผล่เข้ามาเขาเป็นถึงผู้หมู่เขาให้เงิน200 บาทมันมากเสียเหลือเกินแม้ว่าจะเคยมาได้แล้วตั้ง900 บาทจากผงแต่ผงไม่มีโอกาสให้หล่อนอีกต่อไปแล้ว หล่อนเข้าใจความหมายของเขาดีมันชัดแจ้งเสียเหลือเกินว่าเขาต้องการหล่อนเขาหึงนายเคียมเพราะคิดว่านายเคียมคงอยากได้หล่อนซึ่งความจริงก็เปล่าหล่อนแกล้งไปขอเงินนายเคียมเพราะคิดว่าหากนายเคียมมีอะไรพัวพันกับงานที่ส่งผัวตนไปตายคงขวนขวายหาเงินให้หล่อนแล้วจะได้แน่ใจว่านั่นเป็นเงินปิดปากหล่อนคงสบายขึ้น หมู่ประยงคนนี้เป็นคนรูปหล่อกล้าหาญเป็นที่เกรงขามของคนโพเงินเขาเคยจับตายผู้ร้ายมานักต่อนักแล้วถ้าเขารักหล่อนถ้าหล่อนจะกลายสภาพจากเมียไอ้ผงเป็นเมียประยงมันคงทำให้ใครต่อใครพากันนับหน้าถือตาขึ้นมาได้หรืออย่างน้อยที่สุดพวกที่ดูถูกดูแคลนหล่อนจะไม่กล้าหมิ่นหยามอีกต่อไป ความคิดแจ่มมีเท่านี้เองหล่อนตั้งต้นร้องเพลงแสงสว่างของวันใหม่แจ่มใสสดชื่นอะไรเช่นนี้มันเป็นสัญญาณชีวิตใหม่ ส่วนประยงนั้นถีบรถหน้าตั้งตัดทางเล็กทางน้อยไปบ้านสมิงด้วยใจระทึกถีบไปคิดมองหาช่องทางไปว่าคืนนี้จะมาบ้านสมิงได้อย่างไรพักเดียวก็มองเห็นทางปลอดโปร่งมันเฉียบแหลมและแยบยลเจิดจ้าเสนีกาไลและเขาก็ได้ดำเนินการตามนั้นโดยเมื่อถึงสถานีตำรวจบ้านสมิงเขาเข้าพบผู้รักษาการแทนผู้บังคับกองรายงานให้ทราบพร้อมเสนอข้อคิดเห็นว่าเขาต้องพยายามสะสางเรื่องผงให้จงได้เพื่อกู้หน้าพวกพ้องตำรวจบ้านสมิงหากทำสำเร็จทางกองกำกับการจะเห็นว่าทางนี้ไม่ได้นิ่งดูดายหรือไร้ความสามารถเขาตั้งข้อสงสัยว่าบางทีนางเมียของผงอาจมีการติดต่อกับใครบางคนและคนผู้นั้นอาจเป็นตัวการที่สั่งให้ผงมายิงแสงจันทร์ขณะนี้เขาให้คนของเขาเฝ้ามองความเคลื่อนไหวจุดที่น่าสงสัยไว้หลายจุดเขาต้องเดินทางกลับโพเงินโดยรีบด่วน ถ้อยคำของเขาทุกประโยคเต็มไปด้วยเหตุผลน่าฟังในที่สุดเขาก็ได้รับอนุญาตให้มาบ้านสมิง คราวนี้เขาอาศัยมากับรถบรรทุกคันหนึ่งภายหลังได้ซื้อของบางอย่างติดมือไปสำหรับแจมซึ่งเขาเห็นว่าไม่มีทางที่จะรอดมือเขาไปได้เลยเขาก็เป็นชายชาติเจ้าชู้คนหนึ่งเหมือนกันมีช่องทางใดได้ผู้หญิงเขาไม่เคยเว้นแจมยังอวบอัดหน้าตาไม่น่ารังเกียจถึงอย่างไรยังดีกว่าผู้หญิงหากินที่จังหวัดเป็นไหนๆหล่อนอาจจะมีอะไรวิเศษสุดเท่าที่ผู้หญิงทุกคนต่างมีและเป็นเสน่ห์และถ้าเป็นเช่นนั้นจะเป็นโชคเขาหลายชั้นนักดีที่สุดก็คือเงินทองที่จะส่งเสียแจมไปเรื่อยๆก็ไม่ได้เป็นเงินเขามันมาจากกระเป๋าเสี่ยสมานกำไรทั้งหมดเขาเป็นคนได้ ประยงมาถึงโพเงินเอาพบค่ำแวะกินข้าวเย็นบ้านสมานแล้วเอาข่าวไปบอกว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อยงดงามส่วนการพิพากษาชะตาแจ่มเมื่อไหร่ค่อยคิดกันทีหลังและถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรทำอะไรหล่อนเลยนี่เป็นความตั้งใจใหม่ของประยงและพอมืดสนิทเขาก็ออกจากบ้านสมานลอบไปหาแจ่มที่บ้าน